นี่มันกาแฟหรือน้ำล้างเท้าวะเนี่ย
ทำไมอะลูก
จืดชืดไม่มีความเป็นกาแฟเลยแม่ ป้า ป้า ป้ามาดูกาแฟที่ป้าชงสิ
อะไรกันอีกแล้วเนี่ยฮะ
ผมอุตส่าห์ใจเย็นกับกิริยาของป้ามานานแล้วนะ นี่กาแฟก็ไม่อร่อย ต้องมาทนกินเนี่ย
แล้วจะเอายังไง ถ้าไม่พอใจเนี่ยก็ออกจากร้านไปเลย
กิริยาต่ำๆแบบเนี้ย จะไม่ให้ผมสั่งสอนมันได้ไง ฮะ
นี่ก็มาปะกูก็มีมือมีตีนเหมือนกันนะเว้ยมาดิ
ฮะ
มา โหไอ้แก กว่ามึงจะรับโทรศัพท์ได้นะ นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย แล้วเมื่อคืนไปนอนที่ไหนมาทำไมมึงไม่กลับบ้าน ฮะ คุยงานกับลูกค้าอะไรยันเช้า แล้วทำไมมึงต้องปิดมือถือ มึงบอกกูมาดีๆเดี๋ยวนี้เลยนะว่าเมื่อคืนมึงไปไหนมา ถ้ามึงไม่บอกเนี่ยมึงก็ไม่ต้องกลับมาที่บ้านอีกมึงจะไปตายหาที่ไหนมึงก็ไปเลยนะกูเบื่อ เว้ย นี่ถ้าแม่งทำครั้งแรกนะกูจะไม่ว่าอะไรเลย จะโทรมาทำไมนักหนาวะเนี่ย
ร้านนี้เหรอลูก ร้านของน้องไข่มุกน่ะ
ใช่ครับ
ดูวินเทจร่มรื่น เหมือนมาสวนเลยนะลูกนะ
ก็ชื่อร้านบอกอยู่ไงแม่ว่าหลงสวน เข้าไประวังหลงนะ
หลงอะไร หลงเจ้าของร้านเหมือนวินนั่นเหรอลูก
เปล่าแม่หลงสวนน่ะ
ไปเข้าไปข้างในกันเถอะมัวแต่พูดเล่นอยู่นี่แหละแม่เนี่ยอยากจะเห็นหน้าที่ว่าลูกสะใภ้เต็มทนแล้วนะ
ใจเย็นๆก่อน น้องไข่มุกเข้าไปธุระ
อ้าวเหรอ
ใช่ตอนนี้ไม่อยู่
มาไวเนี่ยแม่ก็นึกว่าจะเห็นหน้าไวซะอีกนะ
แหมแม่ แม่นี่ดูตื่นเต้นจังเลยนะครับ
ก็แน่นอนสิ แฟนลูกแม่ทั้งคนนะ
ครับงั้นเราเข้าไปกันเลยปะ
เข้าได้แล้วเหรอ
แม่
<laughs> อ่ะไปเข้าไป สวัสดีค่ะ มีอะไรอร่อยๆให้ทานไหมคะ
เมนู มีเท่าที่เห็นนั่นแหละ อยากกินอะไรก็จดจดมา แล้วที่นั่งเนี่ยอยากจะนั่งตรงไหนก็เลือกเอาเลยตามสบาย
ไปลุกไปนั่งตรงนู้นกันดีกว่า
อย่าให้รู้นะไอ้แก่ว่าเมื่อคืนมึงหายไปไหน ถ้าเลือดหัวมึงไม่ออกเนี่ยอย่ามาเรียกกูว่านางไก่ก็แล้วกัน
ดูลูก
แม่ครับ เดี๋ยวผมขอไปโทรหาน้องมุกก่อนนะครับ
ได้จ้ะ
แม่จะสั่งอะไรแม่สั่งได้เลยนะ วินเอาเหมือนเดิมเอาเป็นกาแฟครับ
ได้จ้าป่ะ
ฮัลโหลค่ะพี่วิน
ฮัลโหลครับ ใกล้ถึงหรือยังครับ พี่ถึงแล้วนะ
โอ้โห รถติดมากเลยค่ะพี่ น่าจะอีกสักพักอะค่ะ
แม่พี่อ่ะอยากเจอเรามากเลยนะรีบๆมานะครับ
ค่ะ มุกก็อยากเจอแม่พี่วินเหมือนกันนะคะ
ขับรถดีๆนะครับไม่ต้องรีบล่ะ
ค่ะ เออพี่วิน พี่อยากกินอะไรนี่พี่สั่งพี่ไก่ได้เลยนะ
ได้ครับ คิดถึงนะครับ
คิดถึงเหมือนกันค่ะ งั้นเดี๋ยวมุกขอขับรถก่อนนะคะ แล้วเจอกันค่ะพี่วิน
จ้า
เขียนเสร็จหรือยัง
อ๋อได้แล้วจ้ะ
ชักช้าพี่ลีพี่ไรอยู่ได้ เฮ้ย
เอ่อคุณคะ คาปูชิโน่แก้วหนึ่งน่ะแม่หวานนะคะฉันลืมเขียนนะคะ
เออรู้แล้วเรื่องมากว่ะแก่แล้วก็เงี้ยขี้หลงขี้ลืม
ขอโทษครับ
เดินไม่ดูตาม้าตาเรือเลยเดินให้มันระวังระวังหน่อยสิ
ครับต้องขอโทษด้วยนะครับ เขาเป็นไรเหรอแม่ แม่เป็นไรหรือเปล่าครับ
ไม่เป็นไรหรอกลูก แค่แม่เนี่ยลืมเขียนคำว่าหวานน้อยของวินไปเท่านั้นเองน่ะ
<laughs> ทำไมเขาพูดไม่ดีกับแม่เลยอะ น้องมุกเขารับมาทำงานได้ยังไง
สงสัยอ่ะ เมื่อคืนคงไม่ได้นอนกับผัวมั้ง หรือไม่งั้นน่ะเมนไม่มา
<laughs> แม่ก็ติดตลกตลอดเลยนะ
เอ้า ก็แม่ได้ยินเขาพูดว่าอย่างนั้นนี่ว่าผัวเขาไม่กลับบ้าน สงสัยอารมณ์เสียเรื่องนี้แหละ
แต่เขาก็ไม่น่าทำกับลูกค้าแบบนี้นะแม่
ไม่เป็นไรหรอกลูก
นี่มึงจะโทรมาทำไมนักหนาเนี่ย กูบอกมึงไปแล้วไงว่าถ้ามึงไม่บอกความจริงมาน่ะกูก็ไม่คุยกับมึงแล้ว ตอนนี้กูทำกาแฟให้ลูกค้าอยู่ ไม่ว่างคุยกับมึงมึงเข้าใจไหม เฮ้ย
เห็นไหม ทะเลาะกับผัวจริงด้วย แกก็จะเป็นแบบนั้นนะ
แม่ ผมมองจะเป็นสุภาพบุรุษ คงไม่เป็นแบบผัวป้าเขาหรอก
ไปเรียกเขาว่าป้าเดี๋ยวเขาก็ได้ยินเอาหรอก
อ่ะกาแฟได้ละ
เห็นไหม
แม่ แม่ว่าเขาได้ยินปะ ไม่น่าได้ยินเนาะ
ไม่เหลือแล้ววินเอ้ย แกน่ะตายแน่ ถ้าเป็นแม่น่ะมีใครมาเรียกว่าป้าน่ะ แม่ก็ไม่เอาไว้เหมือนกันนะ
แม่ เขาจะปืนมายิงผมไหมเนี่ย
ไม่หรอกนะ
หืม นี่มันกาแฟหรือน้ำล้างเท้าวะเนี่ย
ทำไมอะลูก
จืดชืดไม่มีความเป็นกาแฟเลยแม่ ป้า ป้า ป้ามาดูกาแฟที่ป้าชงสิ
อะไรกันอีกแล้วเนี่ยฮะ
ผมอุตส่าห์ใจเย็นกับกิริยาของป้ามานานแล้วนะ นี่กาแฟก็ไม่อร่อย ต้องมาทนกินเนี่ย ฮะ
ใจเย็นนะวิน
มียงไม่เย็นแล้วแม่ ใจเย็นมานานแล้ว
แล้วจะเอายังไง ถ้าไม่พอใจเนี่ยก็ออกจากร้านไปเลย
แม่ดูสิ ผมต้องมาทนกับคนกิริยาต่ำๆแบบนี้เหรอแม่ กิริยาต่ำๆแบบนี้ จะไม่ให้ผมสั่งสอนมันได้ไง ฮะ
นี่ก็มาปะกูก็มีมือมีตีนเหมือนกันนะเว้ยมาดิ
ฮะ
มา
หยุดนะพี่วิน พี่ไก่ นี่มันเกิดอะไรขึ้นคะ
ก็ดูลูกน้องมุกสิ ทะเลาะกับผัว แล้วมาลงกับลูกค้า มันใช่ปะ
พี่ไก่คะ พี่ไก่จะทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ งานก็คืองาน เรื่องส่วนตัวก็คือเรื่องส่วนตัว พี่จะมาปนกันแบบนี้ไม่ได้ มุกว่า วันนี้พี่หยุดงานแล้วก็ไปเคลียร์สามีพี่ก่อนดีกว่าค่ะ
น้องมุกอย่าให้พี่ออกเลยนะคะ ที่พี่ทำไปอ่ะมันเป็นอารมณ์ชั่ววูบ พี่ไม่ทันได้คิดอ่ะ เพราะผัวพี่นะสิคะเมื่อคืนไม่ยอมกลับบ้านพี่โทรตามมันไม่รู้กี่หนมันก็ปิดโทรศัพท์ใส่ แล้ววันเนี้ยมันก็โทรมากวนพี่ตลอดเลยอ่ะ พี่ต้องขอโทษจริงๆนะคะ อย่าอย่าไล่พี่ออกเลยนะ
มุกจะไม่ไล่พี่ไก่ออกก็ได้ค่ะ แต่ค่าแรงวันนี้ มุกขอไม่จ่ายนะคะ ถ้าพี่ไปเคลียร์กับสามีพี่ได้เมื่อไหร่ เราค่อยมาคุยกันต่อค่ะ
ก็ได้ค่ะ พี่ต้องขอโทษน้องมุกมากๆเลยนะคะ ฉันต้องขอโทษคุณทั้งสองคนด้วยนะคะ พี่ขอตัวไปรับโทรศัพท์ก่อนนะคะ นี่ไอ้แก่ มึงรู้ไหมว่าวันนี้มึงทำให้กูต้องเสียเงินเพราะมึงคนเดียวเลย มึงบอกกูมาเดี๋ยวนี้เลยนะว่าเมื่อคืนมึงหายหัวไปไหนมา กูให้โอกาสมึงเป็นครั้งสุดท้ายนะ มึงจะกลับบ้านไหมวันนี้ มึงจะเอาไง มึงจะเอายังไง
เออคือมุกต้องขอโทษคุณแม่แล้วก็พี่วินด้วยนะคะ อุตส่าห์มาหามุกที่ร้านทั้งที แต่ลูกน้องมุกก็ดัน ต้อนรับซะประทับใจเลยค่ะ
ประทับใจแบบจดจำเลยแหละลูก
แม่
แม่หมายถึงน้องไข่มุกต่างหากล่ะ ตอนที่วินเอารูปให้แม่ดูนะแม่ก็ว่าสวยแล้วนะ พอมาเจอตัวจริงน่ะ สวยกว่าในรูปอีกแน่ แล้วเนี่ย ไปยังไงมายังไงถึงมารักกับเจ้าวินนั้นได้อ่ะ
เออ
แหม เราเนี่ยตาถึงนะ ไหนไหมแม่ดูใกล้ๆหน่อยสิอืมสวยอะ
คนเราถ้าสามารถแยกแยะเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวออกได้ก็จะเป็นการดี คือจะไม่มีปัญหา แต่หลายคน เอาเรื่องส่วนตัวกับเรื่องงานไปปะปนกัน ไม่สามารถที่จะแยกแยะได้ บางทีมีปัญหา อยู่ที่ทำงาน ทำให้เกิดอารมณ์เครียด พอกลับไปบ้าน ก็ไประบายอารมณ์ใส่คนในครอบครัว ซึ่งก็ทำให้เกิดปัญหาได้เช่นกัน หรือบางทีมีปัญหากับครอบครัว ในภายในบ้าน ก็พานอารมณ์เสีย พอไปถึงที่ทำงานก็ ไปพานอารมณ์เสียกับเพื่อนร่วมงาน อย่างนี้ก็มี ดังนั้นในทางพระพุทธศาสนา สอนให้ เรามีสติ มีปัญญาพิจารณาให้ดี แล้วท่านได้วางหลักไว้ว่า เป็นผู้รู้เหตุ รู้ผล รู้ตน รู้ประมาณ รู้กาลเวลา รู้ชุมชน รู้บุคคล ถ้าเรารู้หลักเจ็ดประการนี้แล้ว จะทำให้เรานั้น รู้ว่าควรทำอะไรเมื่อไหร่ ก็จะทำให้เรานั้นเป็นผู้ที่ รู้ ในสถานการณ์นั้นๆ แล้วก็เกิดสติปัญญา เรียกว่ามีคุณธรรมของนักปราชญ์ คนที่รู้จัก หลักธรรมเจ็ดประการนี้อยู่ที่ไหน มีแต่ ความสุขน่าอยู่ แม้อยู่ในที่ทำงาน ก็ทำให้ที่ทำงานนั้นน่าอยู่ อยู่บ้านก็ทำให้บ้านน่าอยู่ อันนี้เป็นหลัก ของสัตบุรุษ จึงขอฝากไว้เป็นข้อคิด ขอเจริญพร